สบายดีปะลุงสบายดีกันสุขุสุขคนสมบงสบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงมาผมมาพ่อกันคือเก่ากับซ่อง บ่าวหล่อบ้านนาปะลุงเอ้ย <laughs> หรือว่าบ่าว บ่าวขวัญบ้านนา
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุงมื้อนี้มาแบบเมสซี่มันคิวบ่มี
ไปใช้น้องมวยมื้อนี้
ออกไปหาเที่ยวป่ะลุงเอ้ย
มื้อนี้ก็สิพา
เขาออกแต่บ้านแต่ว่าเข้าป่า
เมีย ไปเลาะป่าอีกแล้วไปหาหยังบาด
ไปลุ้นกันป่ะลุงเอ้ยว่าสิเป็นหยังเนาะ
ไปลุ้นไปชมกันไปกับน้องมวยแล้วก็ลานสาวน้องจักรจันทร์ยิ้มหน่อยน้องจักรจันทร์ <laughs> ไปกันเลยปะลุงสบายดีปะลุงสบายดี ว้าวเจ้ามื้อนี้พาลานสาวปะลุงเอ้ย กับ น้องมวยน้องจักรจันทร์แล้วก็น้องมวยมาเลาะ หาหน่อไม้คือเก่าปะลุงมื้อนี้
ไหนจะปะ
อืมหน่อไม้ยังไง
น้องไม่เพก
หน่อไม้เพกว่าซั่น ซับเทิงขึ้นมันแข็ง
มาเพชรมีบทคนเอายังเกิดลายแล้ว
บ่แม่นซ้ำ
ใส่สอง
น้องมวยปะลุง
เด็กให้ทำไม เดี๋ยวกันย่างอีกบ่ลุงเอ้ย ตากระตาไปอยู่บนก้อนใหญ่ๆ อ่ะบ่แม่
คนมาหาเอาอะไร
เขาหาเอาเลย
ไอ้หน่อยคนนั้นนะ
ตลาดเด้อ อ้าวตัวนี้กำลังขาวๆเลย ตัวขาว
อุ้ยปะลุงเอ้ยหน่อไม้
อ้าว อ้าว
โอ้พลาดเด้อ
คือได้สมี อ้าว อ้าว คือได้แค่นี้นี่
โพดโพว่าหน่อไม้บาด อันนี้ก็แม่นนี่ ปาดกำลังออก พอดีแกงกินเที่ยงเนาะ
บ่ได้หาหน่อไม้ไหลแต่หาหน่อไม้เข็กก็ลูกเอ้ยบัดนี้ เอาได้ให้ทางนั้นเขาไปบ่ได้
เด้อบอกก่อนสิหาให้เบิ่ง เสียงแก๊ก คักขนาด
เจ็บบ่ ตอนนั้นต้องหันถึงแค่แรก
มีการสอมเลย มันจะโมหยาเขาเนาะแม้ว่าไปหาต่อเถื่อมันนั่น ในหลวงในลายสมมุติว่ามันในลายก็สิได้อันอันนั้นแน่ ไปได้น้องมวย ไปได้ เดินทางกันต่อบ้านเนี่ย บรรยากาศดีๆแบบนี้หาไซบ่มีอีกแล้ว มาได้ยินแต่เสียงน้องมวยเพิ่นจมบาด
แกงถ้วยหน่อยก็ยังดีเลยปะลุง เห็นเยอะ
เปลี่ยนดอนลงบาดนี้
กำลังปลู ปลูปิลี
ได้เห็ด
พี่นะ
แล้วมันคือเอาเนี่ย
ปาดเพาะอะไรปะลุง
โน่สอง
โอ้โห
อืมสาม
นี่นี่แม่นบ่นี่
อือฮึ มันเป็นนี่นี่กันตอนนี้มันนอนอยู่ โอ้ นอนให้เช้าค่ะอีหลี
พอมาฮอนนี่ เจอดีแล้วบ้าน
ลองฮะเฮ้ยงูในตีนเจ้า
โอ้ย
เจอดีค่ะ
แม่นตัวนี้บ่
เจอดีค่ะ
อ้าวใจว่าอยู่บอกคนว่าคิดอีชัง ยังอ่ะ ว่าแม่นอยู่บ่ตัวนี้
เกิดเหตุปะลูกเอ้ย เกือบงูสกเบาควัน
ที่ว่าบอกคนพวกงูบ่แม่นเด้อ น้องหาร้อยจังเพิ่นเห็นหยัง
สิเป็นตุ้งูอะไรฮะวันนี้แหละเพิ่นน่ะบ่เห็นว่ามันหนีแล้วผูกไปพุ่นแหละ ไปปะ
เดินทางกันต่อบาน เกือบงูโศก
โง่สอง โง่สอง
แต่ว่างูโศกมันก็แม่นแล้วเนาะมันบ่แม่นนักมวย ปาดเพาะอะไรปะลุงบาน ปาดหักแล้วปะลุงบาน
ได้ขุดสองสามอันพอดีเลย
ปาดได้ยินมาสองสามอันนะ นี่แหละก้อนไม้เพก เห็นบ่น้องหมวย
น้ำไม้ลูก เกี่ยวบนน้ำไม้ อ้าวกระเพาะนอนมากินเลย มากินเลยดิเฮ้ย
อืมหวยผมออก
เขาเขาเบื้องเขาเขาป่าปะลุงเอ้ย ป่าป่าให้อยู่ให้กิน เขาไปเบิ่งคลิปแม่น้องเดือนมาว่านี่อุ้ยสะออนฝนปะลุงเอ้ย มันได้หับคล้องผากเนาะ กระเป๋าไว้งามๆเสื้อผ้า ดีใจน้ำผลปะลุงเอ้ยได้คล้องผาก
ได้น้ำมวยได้หลายแน่แหละปะ เบิ่งนำกันปะลุงน้ำไม้เฮา เนี่ยยามนี้มันก็สีห้วยแน่เนาะ เพราะมันก็ขึ้นยอดขึ้นเหี่ยวแน่เลยปะลุงเอ้ย
สังเกตเบิ่งมีแต่ก้อนน้ำไม้เพชรนี่ นี่น้อยนี่ตอนแรกเขาบ่ได้ฮู้ได้ว่าก้อนน้ำไม้เพชร
มีแต่กอน้ำไม้เพกเบิดแล้วปะลุงเอ้ย
เขาว่าเป็นหญ้า
มากับ น้องมวยแล้วก็น้องจักรจันทร์เพิ่น
เขาน่ะคิดว่าหญ้า
ไผ
นี่แหละ ก้อนน้ำไม้
คิดว่าหยา เอาละปะลุงวันนี้ก็ชมมาพักผ่อนแล้วบอกคนก็จะลาคลิปเพียงเท่านี้ จะได้ก็อย่าลืมเด้อปะลุงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย มาโคกก็ลืมลืมหายน้ำมา
คอแห้งเลย
พบกันโอกาสหน้าสบายดี